เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเอารถนะฮะ คันที่สุดรักสุดหวงฮะเวลาที่เราเสร็จจากงานก็จะใช้ประจำครับคันนี้ หาอยู่นานพอสมควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านที่เขาจะรับทำเคลือบแก้วต้องย้ำนะฮะว่ามีเยอะฮะแต่จะเอาแบบเต็มระบบจริงๆเนี่ย มาเจอที่นี่ครับนี่ฮะ CleanlyCarAutoService นะฮะก็รู้สึกเป็นคันที่ 3 แล้วนะฮะที่เอามาทำแล้วก็ประทับใจครับทีนี้มันจะต้องเกิดความเชื่อมั่นว่าไอ้คำว่าเต็มระบบนั้นมันเต็มระบบจริงหรือเปล่าทีนี้โจทย์สำคัญคือรถคันนี้มันมีแผลมานะฮะโดยเฉพาะกันชนหลัง นะฮะเดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูนะฮะว่ากันชนหลังก่อนที่จะทำ นะฮะมีรอยเยอะแค่ไหนแล้วหลังทำเสร็จรอยที่มีอยู่หายไป มากน้อยแค่ไหนนะฮะเราอธิบายกันแบบนี้ครับและคุณผู้ชมดูสีที่เรา เอามาใช้บริการนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าเป็น10 พัทที่เป็นเต็มระบบ ที่ร้านเขามีอยู่จริงๆนะครับ แล้วถ้าถามถึงการซ่อมบำรุงหรือจะเป็นการ service นั้น แน่นอนครับขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วว่าจะใช้นะฮะต่อเนื่องไปยาวนาน3ปี5ปี7ปีหรือจะมากกว่านั้นอันสุดแท้แต่ถ้าจะมาทำซ้ำก็สามารถมาได้และที่สำคัญนะครับ ลดราคามันไม่ใช่ถูกๆนะฮะไม่ใช่แสนสองแสนมันว่ากันเป็น นะฮะหลักล้านครับเพราะฉะนั้น รถก็คือ สุดรักสุดหวงนะฮะของแต่ละคนนั้นทำนะครับ แล้วนอกจากนี้นะฮะเขาก็มีการเก็บรายละเอียดเนี่ยฮะไอ้พวกนี้นะฮะมีอุปกรณ์พิเศษในการขัด ลดการใช้งานผ่านไปคันนี้9ปีแล้วนะฮะแต่สภาพทำขึ้นมาต้องใช้คำว่าเหมือน restore ออกมาก็อยู่ในสภาพที่พอใจนะครับไม่ใช่แค่ 8-90% นะฮะเกือบเกือบ 100% ไฟหน้านี่ก็ขัดใหม่นะครับขัดใหม่ทั้งหมด นะฮะที่สำคัญนะฮะบางคันออกต่างจังหวัดบ่อยก็ไปเจอพวกสะเก็ดหินนี่ขนาดแผลที่เห็นเนี่ยนะฮะเจ้าของร้านยังบอกเองบอกยังไม่พอใจครับนี่ฮะ เดิมทีนี่คือลูบไปนี่กินลึกนะฮะผมเจอเศษหินมาทีนี้ สำคัญคือกันชนท้ายเดี๋ยวผมพาไปดูครับนี่ฮะกันชนท้ายที่ผมบอกนะฮะ กินแผลลึกฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูนะฮะก่อนที่จะทำนี่ฮะคุณผู้ชมพองานออกมาแล้วเนียนอย่างนี้ฮะ นี่ฮะไม่มีรอยเลยนะครับนี่ฮะ ไปเทียบกับงานที่เห็นนะฮะก่อนจะทำนี่ฮะไม่มีเลยฮะร่องรอยนี่เรียบเอามือสัมผัสดูได้เรียบสนิทกริบ แล้วสำคัญสุดคือสีเป็นสีขาวมุกแล้วก็เป็นสีเบอร์ของเบนซ์ ที่เขาทำออกมานะฮะและรวมความถึงล้อแม็ก เขาก็มีอุปกรณ์พิเศษในการทำ เห็นไหมครับแล้วที่เห็นนี่คือผ่านการพ่นนะฮะเป็นแก้วเนื่องจากว่าเก็บรายละเอียดได้มากกว่า แล้วภายในก็เหมือนกันนะครับที่สำคัญกระจกใครที่มีคราบน้ำช่วงนี้หน้าฝนเคลียร์ออกทั้งหมด ใสฮะเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดจริงๆนี่คือบางส่วนนะฮะที่เราเอามาให้ดูกัน ดูห้องเครื่องหน่อยไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะฮะ ว่าจะสะอาดเรียบร้อยแค่ไหนนะครับ นี่ฮะ นี่เปิดมาแล้วฮะ คุณผู้ชมดูฮะรายละเอียดนี่คือผ่านการทำความสะอาดทั้งหมด แล้วไม่ใช่แค่นั้นฮะมีการเคลือบด้วยนี่ฮะนี่เคลือบแก้วหมดเลย นี่ฮะไม่มีรอยเลยนะฮะใหม่เอี่ยม restore กลับมาเหมือนเป็นรถที่ย้อนกลับไปเมื่อ9 ปีที่แล้ว บางคนบอกป้ายแดงยังไงอย่างนั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่เราเอามา อธิบายให้คุณผู้ชมได้ เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ ติดต่อมาที่เพจด้านล่างนะครับมีรายละเอียดอยู่มีทั้งเบอร์โทรมีทั้งช่องทางในการติดต่อก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดนะฮะที่เรามา พามารู้จักนะครับร้านนี่ฮะ CleanlyCarAutoService อยู่ไม่ไกลครับอรุณอมรินทร์30มาไม่ถูกก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะฮะ เอาละครับขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตาม